โอเคมากันต่อนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนน้ำนะ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนมาประมาณ3อาทิตย์กว่าได้แล้ว ก็เลยมาเปลี่ยนนะครับ แล้วทีนี้พอเปลี่ยนน้ำนะ ก็จะเห็นว่ากุ้งมันดูคึกคักขึ้นนะครับ ก็เนี่ยครับมีอยู่3ตัว3หน่อ เนี่ยครับ ก็โอเคนะครับ เปลี่ยนน้ำมาตอนแรกวัดค่า TDS มันอยู่ประมาณ 78 79 นะ ผมก็เลยเปลี่ยนน้ำ ก็เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ลงมาเหลือ57นะ ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็พวกตะไคร่เนี่ยก็ขึ้นดีเลยนะ ถือว่ามีของกินเล่นให้น้องเยอะอยู่นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมหามุมดีๆกัน นี่ แต่น้องชอบอยู่แถวนี้นะครับ เป็นไงครับ ยังไงผมก็ยืนยันอีกรอบนะ ว่าถ้าจะเลี้ยงจริงๆใช้น้ำ RO ดีกว่านะครับ พยายามหาตู้น้ำ RO ให้ได้นะ แล้วก็ คอยเปลี่ยนน้ำเอานะครับ มันจะลำบากช่วงอาทิตย์แรก2อาทิตย์3อาทิตย์แรกนะ ที่มันจะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยหน่อย แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ ก็คือเติมอย่างเดียวนะ แล้วก็คอยวัด TDS เอาว่ามันสูงหรือยัง ถ้าสูงแล้วก็เอาน้ำออกซะหน่อยนะครับ เมื่อกี้ผมเอาออกไปประมาณ 30-40% นะ ไม่ได้เอาออกเยอะเหมือนตอนที่ใช้น้ำประปานะครับ เพราะว่าตอนใช้น้ำประปาต้องออกเยอะหน่อย นะครับ ก็ พอผมใช้น้ำ RO ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นทุกอย่างเลย เลี้ยงง่ายเลี้ยงสนุกขึ้นนะ แล้วก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลนะว่ามันจะรอดไหมนะ แต่จริงๆถ้าอยากใช้น้ำประปาจริงๆลองเปลี่ยนจากเลี้ยง RedBee เป็นเลี้ยงพวกกุ้งสุลาเวสีดีกว่านะ ไอ้ตรงนั้นมันจะถึกกว่า ในเรื่องของค่าน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแต่ว่าน้องๆชอบแอบอยู่ใต้ใบไม้นะ ผมจะนึกชื่อใบไม่ออกแป๊บนึงนะ ชื่อใบอะไรนะ เอาว่า <laughs> นึกออกเดี๋ยวผมมาบอกแล้วกันนะ แต่เนี่ยมันชอบไปแอบอยู่ใต้ใบไม้นี่นะครับ ก็โอเคครับ อย่างน้อยก็ยังดูแข็งแรงดี แค่นี้ผมก็สบายใจละ แต่มันแอบมิดเลยนะ ผมว่าโหมองเห็นยากด้วยเอามุมนี้เหมือนเดิมแล้วกัน เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อนะ ว่าจะมีลูกโผล่มาให้เราดูเมื่อไหร่นะครับงั้นผมรอลุ้นลูกอยู่นะ หวังว่าลูกออกมาแล้วจะโตออกมาเต็มตู้นะครับ ก็หวังๆอยู่ คลิปนี้ก็มีแค่อัปเดตตู้แค่นี้แหละครับ เพราะมันไม่มีอะไรเลยนะอ๋อแล้วก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ตะข่ายนะผมใส่ไว้ทำไมนะ ผมใส่ไว้ตอนแรกกะว่าเอาให้มันแอบครับ เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้ใส่ใบไม้เข้าไป มันก็เลยไม่มีอะไรแอบเลย แล้วมันดูแบบมันดูตื่นๆนะครับ แล้วมันก็ต้องไปมุดอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้บ้าง หรือไม่ก็แบบ มุดอยู่ใต้กองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลย สงสารหาอะไรไปใส่ให้มันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เลยทิ้งไว้แล้วก็ลืมมุมออกนะ แล้วผมก็เลยคิดว่า มันใส่ไว้ก็ดี กุ้งมันได้ไปปีนเล่นด้วยนะ มันจะมีตอนแบบดึกๆไม่มีใครครับ กุ้งมันจะชอบไปปีนอยู่แบบปีนเล่นอยู่ตรงนั้นนะ ก็เลยว่าก็ใส่ไว้ก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ค่อยเอาออกที่หลัง นะครับ แล้วก็กองผมนะเนี่ย มันจะมีพวกตะไคร่เห็นไหมครับ เต็มเลยนะ แต่ตะไคร่นี้เป็นตะไคร่ที่ดีนะ ก็เลยเก็บไว้ก่อน ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ออกซิเจนนะ ผมก็ ตอนนี้ผมยังเปิด24อยู่ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่ผมไม่ได้เปิด24นะครับ ก็ แบบเปิดแค่ตอนเปิดไฟนะ เพราะว่าตอนคืนมันไม่ต้องเปิดก็ได้ไง เนี่ยครับ 3หน่อนะ น่ารักมากเลยอะ คลิปนี้ไม่น่ามีอะไรมากครับ อัปเดตแค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวผมน่าจะถ่ายกุ้งให้ดูแล้วก็ปิดคลิปแล้วครับ